เหมือนจัดอันดับเหมือนเราติดอันดับสิบแบบว่าดาราชายไทยที่แบบผู้หญิงอยากจูบมากที่สุด
โอ้ <laughs> ครับ ก็ดีครับเป็นคนน่าจูบครับ
ส่วนตัวคิดว่าตัวเองว่าเพราะอะไรถึงได้แบบติดโหวตอันนี้มาคะ
อ่านึกไม่ออกเหมือนกันครับ ก็ไม่รู้ว่าอ่าคนที่โหวตเขาคิดยังไงนะครับ แต่ก็ได้ยินแล้วก็
หลาย
ดีใจดีใจครับ คนขนลุกดีครับ
อ่าหลายคนบอกว่าปากเราอ่ะน่าจูบอะไรอย่างงี้แบบ
ปกติเคยมีใครมาบอกเราแบบนี้ไหมคะ
ครับ
มีเสน่ห์ปากเรามันมีเสน่ห์อะไรอย่างงี้
อ๋อปากเรามีเสน่ห์ใช่ไหมครับโอ้ปากหวานอย่างเงี้ยครับ
ปกติมีใครเคยมาแบบพูดกับเราอย่างนี้ป่ะเฮ้ยปากน่าจูบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เคยเลยครับตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ยินนี่แหละครับ
เออ โอเคเนาะ
อ้าว
อ่ะเรื่องละครกันละกัน
เรื่ <laughs> องละครเรื่องละคร
เดี๋ยวว่าเล่นกับพี่คิมแล้วใช่ไหม
ครับก็เล่นกับพี่คิมครับ ก็น่าจะ เอ่อเรื่องบ่วงหงส์ครับของของของป้าแจ๋วนี่แหละครับ ใช่
อันนี้ fitting อะไรกันไปหรือยัง
ยังเลยครับ ผมแค่ได้มีโอกาสไปลองไซส์ชุดเฉยๆครับก็ไปลองไซส์ว่าขนาดประมาณเท่าไหร่แต่ว่า fitting ที่มาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นรูป อันนี้ยังยังไม่ได้ fitting ครับ แต่ว่าก็คงจะเป็นปีหน้าครับ คงได้เห็นภาพกันแล้ว
อันนี้เจอกันครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
มีโอกาสได้เจอกันหรือยังคะแบบพูดคุยหรืออะไรกัน
ยังเลยครับ เคยเจอสมัย ก็จะเคยเจอตามงานช่องตามงานอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเคยเจอแบบนั่งคุยจริง ๆ เลยกับ ยังครับ แล้วก็เดี๋ยวคงต้องมีไปเรียน act ตรง acting ด้วยแหละครับ
กลัวแบบว่าคนจะไม่อินไหมคะเพราะว่าหมากคิมเขาก็กระแส
<laughs> ก็น่าจะเป็น ไม่ได้กลัวตรงนั้นมากครับ ผมว่าก็น่าจะมองเรื่องละครมากกว่าก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นละครดีหรือว่าเนื้อเรื่องสนุกตัวละครเล่นดีคนอินได้ก็น่าจะไม่ได้มีเรื่องนั้นอยู่ในหัวครับ
แต่มันก็ต้องมีบ้างเนาะเราเตรียมแบบใจอะไรเงี้ย
มีเกรงบ้างไหม
เตรียมใจเลยเหรอครับ
ก็คือ
<laughs> ก็ครับ
อืมถ้ามีกระแสนิดๆเราก็
ก็ต้องมีบ้างอ่ะ
ก็ถ้ามีกระแสก็
พร้อมน้อมรับ
ครับก็น้อมรับครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมมาตัดสินยังไงครับ
มีเกรงบ้างไหมคะจะเข้าฉากร่วมกัน
เกรงครับก็ทุกครั้งที่เล่นกับ นักแสดงที่เราไม่เคยเล่นด้วยก็เกรงทุกครั้งอะครับใช่
ไม่ได้แบบเกรงเพราะว่าเกรงใจพี่หมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ครับ ก็ทำงานนี่แหละครับ
อย่างเรื่องนี้ถ้าเกิดมี love scene อะไรอย่างเงี้ยต้องไปขออนุญาตก่อน
<laughs> โอ้ยก็ ครับ
เขานี่คือต้องต้องไปขอ
ไม่ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ก็ ทำเต็มที่ของเรา
ครับก็ทำเต็มที่ครับ ก็เดี๋ยวละครเรื่องใหม่มา ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวมีละครเรื่องปฏิวัติรัตดาครับ จะออนมกรานี้แล้วครับ กลับมาคงได้เห็นกันครับ ก็ติดตามนะครับ
เห็นว่าเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าหน่อย
ก็กลับมาจากญี่ปุ่นครับ <laughs> ช่วงนี้ไปญี่ปุ่นหลายรอบมากครับ เพราะว่าไปถ่ายรายการด้วย ไป ทำนู่นทำนี่ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็สนุกดีครับ
feedback ของที่นู่นเป็นยังไงบ้าง
feedback ของนุ่นก็ดีนะครับ ก็มีคนรู้จักมากขึ้น แล้วก็ ดีตรงที่ เริ่มมีสื่อให้ความสนใจด้วย เริ่มมีการถ่ายลงหนังสือหนังสือด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็มีหลายๆอันที่เราได้เห็นเป็นเป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับ ก็ไปร่วมงานเรื่อยๆครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังเตรียมงานแล้วก็กำลังจะวางแผนทำงานทำนู่นทำนี่นะครับก็คงได้เห็นอะไรมากขึ้นครับ
อย่างนี้ปีหน้าจะมีงานทางที่นู่นถี่แค่ไหน
อันนี้เป็นการขยายฐาน
ก็ ตอนเดือน เมษาครับของที่ประเทศญี่ปุ่นครับก็ไปเดบิวต์ที่นู่นครับก็คงได้เห็นเพลงด้วยเดี๋ยวก็ต้องรอดูโอกาสที่สมมติว่าจะมีละครหรือเปล่ามีหนังหรือเปล่าหรือว่ามีโฆษณาอะไรเงี้ยครับก็ต้อง รอดูโอกาสในอนาคตครับ
อันนี้เป็นการขยายฐาน
<laughs> ก็ยังอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละครับแต่ว่าก็ไปหาโอกาสเพิ่มแล้วก็ไปหาประสบการณ์ ประสบการณ์ชีวิตเพิ่มครับ
ตอนนี้แฟนคลับที่ญี่ปุ่นเราเยอะ
ก็ไม่ได้เยอะมากครับก็มีส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่ง
มีติดบ้างไหมคะเวลาสื่อสารกันแล้วอย่างระหว่างภาษา
ก็มีติดบ้างติดบ้างครับแต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาเป็นเป็นแฟนคลับเราส่วนใหญ่แล้วเขาก็พยายามพูดภาษาไทยนะครับก็เห็นหลายๆครั้งที่เขาพูดภาษาไทยได้แบบสวัสดีครับเป็นยังไงสบายดีไหมเขาก็พูดได้เลยครับ
เวลาเขาเรียกชื่อเราเขาเรียกชื่อชื่อว่าอะไร
เขาเรียกเขาเรียกว่าเจมส์จิรายุครับ
อ๋อ
ใช่
มีตั้งชื่อ
ใช่เจมส์จิรายุครับ
นี้เรามีไปเรียนภาษาญี่ปุ่นอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็เรียนครับต้องเรียนเพิ่มเติมครับก็ต้องเข้าก็คือต้องพยายามสื่อสารให้ได้ครับอ่านออกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวที่เราไปได้ปะวะ